สำหรับวิดีโอนี้เราจะมาดูเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์จาก retinoid และวิธีการดูแลนะคะสำหรับวิดีโอนี้เราจะเน้นไปที่ cosmetic retinoid ซึ่งแบ่งเป็น สี่ กลุ่มหลักๆ ก็คือ retinyl ester เช่นตัว acetate propionate palmitate หรือว่า linoleate นะคะพวก retinol มี retinaldehyde หรือว่า retinal ก็ retinoic acid ester หรือว่า hydroxypinacolone retinoate ตัวนี้ที่ที่เป็น Original Patent ก็คือตัว Granactive Retinoid นะของ Grant นะคะ ตัวผลข้างเคียงของ retinoid หลักๆเลยที่เราต้องระวังนะคะก็คือเรื่องของการระคายเคือง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผิวเราเขาจะมีการตอบสนองที่แบบว่าปรับตัวเองได้ อย่างเช่นเราถ้าเป็น เอ เอช เอ เนี่ย เราทาวันแรกๆเราจะมีการฟื้นตัวเองได้เนาะผิวเราก็จะค่อยๆทนแล้วก็ในที่สุดเราก็จะไม่ระคายเคืองจาก เอ เอช เอ นะแต่ว่าใน retinoids เนี่ยหลายๆเคสเลยนะคะการระคายเคืองเนี่ยไม่ได้ลดลงนะคะผิวเราไม่ได้ตอบสนองน้อยลงต่อ retinoid นะนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะใช้ retinoid มานานมากน้อยแค่ไหนถ้ามันเกิดความผิดปกติที่ผิวคุณบอบบางหรือว่ามันมีการระคายเคืองเกิดขึ้นในผิวเนี่ยอาการระคายเคืองมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้ใหม่ นะคะ ส่วนสิ่งที่ต้องระวังอย่างที่สองก็คือเรื่องของความไวต่อแสงนะหรือว่า phototoxic นั่นก็คือการทา retinoid เนี่ยจะต้องทาแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะแล้วก็ตอนกลางวันเช้าตื่นมาก็ทากันแดดให้เรียบร้อยแล้วก็หลีกเลี่ยงการออกแดดจัดๆนะคะแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอย่างที่สามก็คือเรื่องของความเป็นพิษต่อทารกในครรภ์นะคำนี้ศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า teratogenicity นะดังนั้นเนี่ยการใช้ retinoid ในหญิงตั้งครรภ์ว่าคนที่มีแผนจะมีน้องนะคะเราจะไม่ไม่ควรใช้นะคะคือห้ามเลยยิ่งดี ทีนี้ในส่วนของการลดการระคายเคืองจาก cosmetic retinoid นะคะในมุมมองของนักพัฒนาสูตรนะก็จะมีการใส่พวกสารที่มีฤทธิ์ลดการระคายเคืองหรือว่าพวกที่ให้คุณสมบัติ soothing หรือว่าให้ความรู้สึกสบายผิวนะคะอย่างตัวพื้นฐานก็จะเป็นพวก allantoin bisabolol chamomile aloe vera พวกนี้นะตัว advanced หน่อยก็จะเป็นพวก sensitive หรือว่าตัว chamaesensin นะคะซึ่งเป็นเพปไทด์นะคะหรือว่าในมุมมองของนัก formulate เนี่ยอาจจะใช้สูตรที่อ่า encap นะเก็บ retinoid ไว้ในแคปซูลตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มทั้งการดูดซึมแล้วก็เรื่องของความคงตัวด้วยนะคะ ในฝั่งของ user เองนะคะหรือว่าลูกค้าเองนะคะก็เราอาจจะใช้วิธี retinol sandwich นะคะหรือว่าอาจจะทำ skin cycling ก็ได้นะคะ วิธีการทำ retinol sandwich เนี่ยก็หลักๆเราจะทำ moisturizer ก่อนนะคะ บางคนก็บอกว่าทาแล้วอยากให้รอสักประมาณ สามถึงห้า นาทีก่อนแล้วค่อยทา retinol นะคะ แล้วก็รออีก สามถึงห้า นาที แล้วก็ทา moist ทับ นะแต่ว่าอันนี้ก็ก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ แล้วก็ปรับได้ตามความเหมาะสม แต่ว่าจริงๆเราก็ไม่มีพวก reference นะคะ หรือว่างานวิจัยที่มา back ตรงนี้ว่ามันได้ผลจริงไหม แต่มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ส่วนตัวได้ลอง แล้วก็ได้แนะนำหลาย ๆ คนที่รู้จักให้ลองนะคะ เขาก็บอกว่าเออมันดีนะ มันก็ช่วยลดการระคายเคืองจาก retinoid ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ที่เราอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็มันก็ไม่ได้ลำบากมาก หรืออย่างบางคนมี moist หลายอัน แล้วไม่รู้เอ๊ะจะ layer ยังไงนะคะ เราจะทา moist ตัวเบาไว้ก่อน แล้วก็ทา retinol ค่อยมาทาครีมทับก็ยังได้นะคะ หรืออาจจะใช้วิธีการทำ skin cycling นะคะ ซึ่ง skin cycling เนี่ยมันเป็นเทคนิคหนึ่งนะคะที่มันถูกแนะนำมาตั้งแต่ช่วงเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม ละนะคะ แล้วก็เทคนิคเนี้ยนะคะนำเสนอโดยหมอผิวนะคะดรวิทนีย์บาวค่ะ ซึ่งดรวิทนีย์บาวเนี่ยเขาก็มีกุศโลบายอะนะที่ที่จะให้คนไข้ของเขาอะค่ะเหมือนลดความถี่ในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันจะทำให้เกิดการอักเสบและระคายเคือง แล้วก็อย่างผลิตภัณฑ์พวก peeling หรือว่า เอช เอ เนี่ยมันอาจจะไปทำให้เกิดความเสียหายต่อ barrier ผิว การทำ skin cycling เนี่ยมันก็จะช่วยลดการระคายเคือง แล้วก็ความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็การทำร้าย barrier ผิวลงได้นะคะ ก็เป็นกุศโลบายเนาะ skin cycling เนี่ยตามเทคนิคที่ดรวิทนีย์นำเสนอนะคะ ก็ใช้วิธีการทั้งหมด สี่ คืนนะคะคืนแรกเนี่ยก็ใช้พวก เอช เอ เราเราแนะนำให้ใช้ เอ เอช เอ เป็นตัว chemical exfoliant นะคะแล้วก็คืนที่สองก็จะเป็น retinoid คืนที่สามก็คืนที่สี่เนี่ยจะเป็นคืน recovery ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่ดูแล barrier ผิวนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปรับสมดุลไมโครไบโอม นะจริงๆ อันนี้จริงๆ หลักๆ แล้วเนี่ยหลักการทำ skin cycling อ่ะมันจะคล้ายๆกับเรื่องของการ listen to your skin ถ้าเราทา retinol แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้มันระคายเคือง ช่วงนี้มันแดงง่ายอ่ะเราก็ลดความถี่ลงนะคะซึ่งการปรับ retinol เนี่ยเราก็สามารถปรับได้ตามความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นหลังจากการทาได้เลย นะคะทีนี้สิ่งที่คิดว่าในอนาคตที่มันอาจจะมาก็ตอนนี้เราอาจจะเริ่มเห็นว่าตัวผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกายนะคะก็จะมีส่วนผสมที่มีสารบำรุงเยอะเลยนะคะผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยโอ้ถ้าไม่บอกก็เป็นครีมทาตัวนะเห็นส่วนผสมนึกว่าครีมทาหน้า นะคะ แล้วก็เราเริ่มเห็นการใช้พวก retinol ในผลิตภัณฑ์กลุ่ม body นะคะกลุ่มทาตัวเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ blog post นะคะจาก Allure Magazine นะคะที่ที่เพิ่ง publish เมื่อตอนต้นปีนะคะเขาพูดถึงตัว สิบสี่ Best Retinol Body Lotion นะคะ แล้วก็อาจารย์เรียนก็หยิบบางตัวนะคะ มาเป็นตัวอย่างเนาะอย่างตัวนี้นะคะเป็นอเมริกานะคะ ก็มีการใช้ retinol คู่กับ ferulic acid นะคะ พยายามลดการระคายเคืองด้วยตัว dicalcium glycyrrhizate นะคะกับอะโลเวล่านะคะที่เป็น retinol เนาะแต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่มี retinol ก็อย่าลืมว่าอย่าทากลางวันนะคะ ทาแล้วหลีกเลี่ยงจากแสงแดด อันนี้รู้สึกเป็นของบ้านเรานะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้ก็นอกจาก retinol นะคะ ก็ยังมีกลุ่มของพวก ceramide นะคะ ที่ที่จะเข้ามาช่วยดูแล barrier ผิว ค่ะแล้วก็จะมีกลุ่มของพวก astaxanthin นะที่ที่เป็น antioxidant ที่ดี ค่ะมีสารสกัดจากตัวชะเอมนะหรือว่า licorice ที่ช่วยดูแลเรื่องของการระคายเคืองเนาะเสริมมาเข้ากับ allantoin นะตัวนี้ก็เป็น body lotion นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวอย่างของการใช้ retinoids นะคะ ซึ่งในอนาคตเราอาจจะมีการเห็นการทำ skin cycling สำหรับ ผิวตัวด้วยนะคะ ก็ก็ลองดูกันต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ retinol เนี่ยก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ และในอนาคตก็อาจจะมีอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ออกมาให้เราได้เห็นกันนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ